ใน Camtasia สองพันยี่สิบ นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอย่างหนึ่งก็คือ Magnetic Track Magnetic Track นี่เวลาที่เราใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะทำให้คลิปต่างๆที่อยู่ใน track เดียวกันนั้นเลื่อนมาติดกันทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราลบตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะเป็นช่องว่างแบบนี้นะครับ หรือบางทีเราเลื่อนอาจจะไม่สนิทนะครับ คลิปต่างๆที่อยู่ใน track เดียวกันเนี่ยมันจะไม่ติดกัน แต่เมื่อเราเลือก Magnetic Track ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเปิดไปปุ๊บ คลิปต่างๆที่อยู่ห่างกันจะมาติดกันโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะเลื่อนมาติดกันนะครับสมมติตอนนี้ปิดอยู่ เลื่อนให้เว้นให้เป็นช่องว่างแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเราใช้ Magnetic Track ปุ๊บ คลิปต่างๆจะเลื่อนมาติดกันโดยอัตโนมัติ สมมุติว่าถ้าตรงนี้เราเลื่อนออก ส่วนอื่นก็จะเลื่อนมาติดกันอัตโนมัติแบบนี้นะครับ การทำในลักษณะนี้แนะนำนะครับว่าควรใช้เพียง track เดียว เพราะว่าถ้าเกิดใช้หลายๆ track พร้อมกันเนี่ยอาจจะทำให้ภาพกับเสียงไม่ตรงกันได้นะครับ